ห้า
สี่
สี่สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
action
ดี มาเร็ว
เดี๋ยว action ไปก่อน
ๆแล้วคนก็คือแบบยิ่งเพิ่ม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
action
สเลดพร้อม ดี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 เร็วๆเดี๋ยวปักหมุดก่อน ทุกคนกดมากดมาเร็วกดมากดมา แล้วเวลาเกลี่ยคือมันเกลี่ยง่ายนะทุกคนแบบว่ามันจะแทนอ่า รองพื้นได้เลยนะเพราะว่ามันผสมรองพื้นอยู่แล้วแล้วมันจะปกปิดเราได้ดีใครที่มีแบบว่ารอยดำรอยแดงจาก จาก
อะไรวะ ทำอะไรวะ อุ้ยเอ้า เฮ้ยด
หนู
ี
หนู หนูหนูตลกวะ อ่ะครึ่งหน้านะ ทุกคนดู
ๆเป็นไร งงหมดแล้วเนี่ย อะไรวะ
หนู
อ๋อ เฮ้ยทาเต็มหน้าได้ปะ เฮ้ยทาเต็มหน้า เฮ้ยทาเต็มหน้าเหอะ
ดูในไลฟ์ดิพี่ลองดูในไลฟ์ดิ ไม่เดี๋ยวอีกครึ่งหน้าเดี๋ยวค่อย ทุกคนขอโทษนะ คือเอาจริงๆอ่ะคือหน้ามัน
ออกขำแล้วไม่ฟินแล้ว
หนึ่ง หนึ่งถึงสองระดับ อุ๊ยขอบคุณค่ะ อย่างนี้ก็คือให้ดูว่าเวลาเวลาทาไปแล้วว่าเราได้เป็นลุคไอ้นี่ได้เลยลุคแบบว่า ระหว่างวันได้เลยแล้วก็ปกปิด ได้ดีนะกันน้ำกันเหงื่อได้ดีนะทุกคน
ทาเต็มหน้าเหอะ
อีกครึ่งหนึ่งเราก็ต้องต่อรองกับเขาก่อนดิ
โหไม่ต้องต่อรองใครแล้ว
หนูไม่ได้ไม่เอาเก้าเก้าเก้าก่อนเอาตะกร้านี้ให้เก้าเก้าเก้าก่อน
แล้วดูหน้าดิ
เฮ้ยดูดิดูหน้าหนูดิ หนูเอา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 มืออะปัดคิ้วอย่างนี้เออมันจะได้เห็นคิ้วเออ อ่าดูทุกคน เห็นปะมันจะมีความแบบว่าไบแบบว่าเนี่ยหนึ่งถึงสองระดับฝั่งนี้ไม่ได้ทาเห็นปะแล้วคือแบบว่ามันเบาหน้าปะอนุพูดตรงๆเลยว่าเบาหน้าไหม
เบา
เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าหนานะทุกคน
ผู้ชายใช้ได้อ่ะ
ใช่ เนี่ยผู้ชายใช้แล้วเป็นอย่างนี้เลย
แต่ต้องทาเต็มหน้านะ
เอออีกเต็มหน้าขอเก้าเก้าเก้า นี่เจ็ดร้อยยี่สิบหกเลย
ปกปิดยันคิ้วไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้น <laughs> คิ้วผมมันเลอะ
อ่ะอย่างเงี้ย แล้วมันเกลี่ยง่ายนะทุกคนมันเกลี่ยง่ายมาก โอเค <laughs> ขำนะ <laughs> ตอนที่ตอนที่ตาทาตาแล้วตรงนี้ยังเกลี่ยไปหมดอ่ะ <laughs> เออเดี๋ยวเก้าเก้าเก้าฮอตเดี๋ยวเราจะทาให้หนูอีกครึ่งหน้า
โหทาเลยได้ไหม
ไม่ได้หนูให้เขาเห็นความแบบว่าแตกต่างก่อนว่าแบบเออมันเป็นยังไง นี่
นุดำดงก็มา
ครึ่งครึ่งหน้าครึ่งหน้า อุ้ยจะจะหมื่นสองแล้วว่ะทุกคน คนจะหมื่นสองแล้ว
หล่อไปอีกแบบอือหือ หล่อมาก